เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังและคุณผู้ดูทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ARK Survival Evolved วันนี้เราอยู่กันใน ห้า อันดับสิ่งมีชีวิตที่ผู้เล่นเกม ARK เนี่ยอาจมองข้ามนะครับผม ที่ผมบอกว่ามองข้ามเนี่ยเพราะว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ ไม่นึกเลยว่าตัวพวกนี้จะมีประโยชน์มากถึงขนาดนี้นะครับผม ซึ่งผมก็เห็นมันอยู่บ่อยๆแหละ แต่ก็ไม่รู้ความสามารถของมันนะว่า เอ้ยไอ้พวกนี้เนี่ยความสามารถมันมีอะไรบ้างนะ เดินไปมาตาม map ก็เห็นเยอะแยะเกลื่อนกลาดไปหมดนะ เห็นบ่อยเหลือเกิน ทีนี้ผมก็รู้แล้วว่าความสามารถมันคืออะไรกันบ้าง ทีนี้ผมก็เอามาเผยแพร่ให้กับคุณผู้ชมที่อาจจะยังไม่รู้ หรือว่ารู้แล้วและมีข้อมูลเพิ่มเติมที่จะบอกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเค เรามาดูกันกับอันดับที่ห้ากันเลย อันดับที่ห้า Chalicotherium ผมขอเรียกเจ้าชาลิโคว่าไอ้ถังเบียร์แล้วกันนะครับผม ว่าของที่เราต้องเอาไป tame มันเนี่ยเป็นเบียร์นั่นเองนะสำหรับวิธีทำเบียร์อย่างแรกเราต้องมีก็คือ beer barrel นะครับผมหรือว่าถังหมักเบียร์นั่นเองนะต่อมาก็คือใช้ thatch จำนวน สี่สิบ แล้วก็เบอร์รี่ทั้งหมด ห้าสิบ นะพอสองอย่างนี้ครบแล้ว พอเรามี thatch พอเรามีเบอร์รี่แล้ว เราก็จะสามารถผลิตเจ้าเบียร์ liquid มาได้นะครับผมซึ่งเวลาในการผลิตเนี่ยก็นานใช้ได้เลยนะพอมันผลิตเจ้าเบียร์ liquid มาแล้วเนี่ยก็ให้เรานำ water jar นะผมหรือว่าเป็นขวดแก้วนะแบบขวดเปล่านะผมแล้วก็ทำการลากมันเข้าไปหรือว่าทำการ transfer เข้าไปใน beer barrel นะมันก็จะกลายเป็น beer jar นั่นเองวิธีการจับก็ไม่ยากครับผมก็ให้เดินตามมันไปเรื่อยๆนะก็ป้อนป้อนป้อนไปพยายามอย่าให้มันเห็นนะครับผมก็ป้อนจนกว่าจะจับได้นะอานสามารถ craft ได้ที่เลเวล สี่สิบสอง นะครับทีนี้เรามาดูความสามารถของเจ้าถังเบียร์กันบ้างนะผมคลิกซ้ายหันไปทางขวาก็จะเป็นการใช้ปากกัดนะผมโดยสามารถใช้ฟาร์มเบอร์รี่หรือฟาร์มไฟเบอร์ก็ได้คลิกซ้ายหันไปทางซ้ายก็ใช้มือในการตบนะก็สามารถฟาร์มเบอร์รี่ได้เช่นกันคลิกขวาก็จะทำการปาหินไปยังทางที่เราเล็งไว้นะหรือเราสามารถกด E ที่มันนะครับผมแล้วเปิดเป็นโหมดป้อมปืนก็ได้นะมันก็จะทำการยืนอยู่กับที่ครับผมเมื่อศัตรูหรือว่าอะไรอยู่ใกล้ๆมันก็ทำการปาหินอย่างเดียวนะมันจะไม่เข้ามาโจมตีนะครับผมมันจะทำการปาหินอย่างเดียวจะไปเป็นป้อมปืนก็ดีเหมือนกันนะแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งเราสามารถกด E ที่มันแล้วก็สั่งให้มันนั่งได้นะครับผมผมไปเห็นเอ่อตอนที่ผมไปหาข้อมูลเจ้าตัวนี้นะผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งของชาวต่างชาตินะครับผมเขาบอกว่าเวลาที่มันนั่งอยู่เนี่ยมันสามารถฮิวได้นะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันฮิวยังไงนะไม่รู้ว่ามันฮิวให้ตัวเองหรือว่าฮิวให้คนอื่นนะเท่าที่ผมลองดูมันก็ไม่เห็นฮิวเลยมันก็ปกติธรรมดานะผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันฮิวยังไงนะครับผมสำหรับคนที่มีข้อมูลเกี่ยวกับเวลาที่มันนั่งแล้วเนี่ยมันฮิวยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกผมเลยนะผมไม่รู้จริงๆสำหรับผมที่เอาเจ้าถังเบียร์มาอยู่ที่อันดับที่ห้าในคลิปนี้เนี่ยที่มันถูกมองข้ามเพราะว่ามันอาจจะเป็นที่ของใช้ในการจับมันเนี่ยแหละว่าเบียร์เนี่ยมันทำนานนานเอาไปจับมันก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มไหมนะแต่ถ้าผมรู้วิธีใช้ฮิวจริงๆเนี่ยผมว่าก็น่าจะคุ้มอยู่นะแต่ผมไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงนั่นเองที่จริงจะไม่ต้องใช้เบียร์ก็ได้นะผมใช้เป็นเบอร์รี่ขาวนะแต่ว่าจำนวนเบอร์รี่ขาวที่จะป้อนให้มันเนี่ยโคตรเยอะเลยนะน่าจะนานน่าดูเลยผมว่าใช้เบียร์นี่แหละเร็วสุดละแต่ว่าเวลาทำเบียร์เนี่ยโอ้โหโคตรนานเลยผมว่ามันก็เลยเป็นที่มองข้ามนะครับผม อันดับที่สี่ Dimetrodon สำหรับเจ้า Dimetrodon ก็สามารถเจอได้ในทุกแผนที่นะผมตามบึงตามหนองนะสำหรับวิธีการจับก็ใช้เนื้อแกะหรือว่าเป็น Regular Kibble ก็ได้นะหรือจะเป็นเนื้ออะไรที่คุณผู้ชมหาได้นะผมก็ทำการยิงให้มันสลบแล้วก็ยัดเนื้อให้น้องกินเลยนะก็จับแบบง่ายๆนะครับผมน้องไม่สามารถขี่ได้นะผมสามารถตามได้อย่างเดียวนะความสามารถของน้องก็คือเป็นเครื่องปรับอากาศเคลื่อนที่นั่นเองนะครับผมเราไม่ต้องใช้แอร์อีกต่อไปเมื่อมีน้องนะตามที่ผมทดสอบเนี่ยตอนที่ผมอยู่ห่างเจ้า Dimetrodon เนี่ยค่าต้านทานสถานะหรือว่าค่าต้านทานอุณหภูมิของผมเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปด นะครับผมโดยค่า hypothermal หรือว่าค่าด้านบนเนี่ยคือค่าความต้านทานความเย็นนะครับผมอยู่ที่ เก้าสิบหก นะส่วนข้างล่างก็เป็น hyperthermal หรือว่าค่าความต้านทานความร้อนนะอยู่ที่ ยี่สิบแปด นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นค่าที่ผมยืนอยู่ห่างไอ้เจ้า Dimetrodon นะและเมื่อผมเดินเข้าไปใกล้ๆเจ้า Dimetrodon นะค่าสถานะทั้งสองก็เพิ่มขึ้นมาเป็น สามร้อย เลยนะครับผมโอ้โหอบอุ่นมากๆเลยเจ้าพวกนี้ช่างเป็นตัวอะไรที่อบอุ่นเหลือเกินถ้าผมไม่ได้หาข้อมูลเนี่ยผมไม่รู้เลยว่าเจ้าพวกนี้มันมีประโยชน์อะไรนะหลังจากที่หาข้อมูลมาก็โอ้โหรู้ละเอาไว้ทำอะไรดีเลยนี่หว่าหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถฟักไข่ไดโนเสาร์ให้เราด้วยนะครับผมโดยภายในคลิปนี้ผมก็เอาไข่ T-Rex มาแล้วก็ไข่ wyvern นะครับผมแต่ถ้าเป็น wyvern เนี่ยก็จะใช้เจ้าพวกนี้เยอะหน่อยนะต้องใช้ค่าประมาณพันหนึ่งเลยมั้งไข่ wyvern ถึงจะสามารถฟักได้แต่ถ้าเป็น T-Rex ไอธรรมดาเนี่ยค่าสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยก็สามารถฟักได้แล้วมีไว้ที่บ้านก็ไม่ต้องมีแอร์ต่อไปสามารถฟักไข่ได้ที่ไหนก็ได้ถ้ามีเจ้าพวกนี้อยู่จับก็ง่ายนะครับผมดีนะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดี อันดับที่สาม Procoptodon ผมขอเรียกมันว่าเจ้าจิงโจ้นะครับผมพบได้ทุกแผนที่นะครับผมยกเว้น Aberration นะสำหรับที่จับก็จับแบบยิงยาสลบให้น็อกนะแล้วก็ยัดอาหารให้กินนะครับผมสำหรับวิธีที่ผมใช้จับเนี่ยก็ขี่ raptor นะแล้วก็นำ crossbow หรือว่าเป็น long neck rifle กระสุนยาสลบไล่ยิงเจ้าจิงโจ้นะก็ยิงจนกว่ามันสลบนั่นแหละพอสลบปุ๊บแล้วก็เอาอาหารมาให้น้องนะส่วนอาหารที่น้องชอบกินก็จะมีสองอย่างนะผมก็เป็น rare mushroom กับ plant species X seed นะที่ผมแนะนำก็หา rare mushroom นะหรือจะเป็น plant species ก็ได้หาง่ายทั้งคู่นะครับผม rare mushroom ก็สามารถเจอได้ในรัง weaver นะหรือว่าระหว่างฟาร์มคริสตัลเนี่ยก็จะมี drop นะผมแต่โอกาส drop ก็จะน้อยนะถ้าเซิร์ฟคูณเยอะก็โอกาส drop ก็เยอะหน่อยส่วน plant species X เนี่ยก็สามารถหาได้ตามบึงตามหนองนะครับผมก็หาง่ายทั้งคู่นะอ่านสามารถ craft ได้ที่เลเวลยี่สิบสามนะครับผมความสามารถของเจ้าจิงโจ้เนี่ยก็มีหลากหลายเลยนะผมพูดตามตรงเลยเจ้าจิงโจ้เนี่ยผมไม่เคยจับเลยครับผมในเล่นเกมนี้นะตั้งแต่เล่นเกมนี้มานะแบบมองข้ามจะจัดไม่สนใจน้องเลยเหรอแต่หลังจากที่ผมไปหาข้อมูลมาก็น่าสนใจ ขึ้นนิดนึงนะครับผมก็ไม่เยอะเท่าไหร่ คลิกซ้ายก็จะเป็นการใช้ปากกัดนะครับผม โดยสามารถฟาร์มเบอร์รี่หรือว่าฟาร์มไฟเบอร์ก็ได้นะ ส่วนคลิกขวาก็จะกระโดดถีบขาคู่นะครับผม ซึ่งจะทำให้สิ่งมีชีวิตไดโนเสาร์เนี่ยกระเด็นไปนะ แล้วก็สามารถฟาร์มไฟเบอร์แล้วก็เบอร์รี่ได้เช่นกัน จริงๆแล้วความสามารถที่สำคัญจริงๆของน้องเนี่ยคือความสามารถในการเลี้ยงลูกน้อยนะครับผม ก็คือทำการกดตัว C ไปที่ Baby Dino หรือว่า Baby สิ่งมีชีวิตนะครับผม มันก็ทำการอุ้มเข้ามาในกระเป๋าใต้ท้องของมันนะ มันก็ทำการเลี้ยงดูเด็กแทนเรานะครับผมในเวลาที่เราไม่ว่างนะ ก็ระหว่างที่ลูกไดโนเสาร์หรือว่าสิ่งมีชีวิตอยู่ในกระเป๋าหน้าท้องเจ้าจิงโจ้เนี่ย มันก็จะเพิ่มค่าความประทับใจ แล้วก็ลดอาหารที่น้องกินลงนะครับผม น้องก็จะกินอาหารน้อยลงนะ แต่ว่าก็จะโตขึ้นเหมือนเดิมนะ น้องก็จะไม่ค่อยหิว แล้วก็มีความสามารถช่วยเราในการเดินทางไกลได้รวดเร็วนะผม ก็คือการกด spacebar ของเจ้าจิงโจ้เนี่ย โดดสูงและโดดไกลมากๆนะผม แต่ก็แนะนำอย่าสูงเกินไปนะ ก็ถ้าตกลงมาก็เจ็บนะผม แต่ก็เจ็บไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่เจ็บเหมือนเราตกเองนะ ถ้าเราตกเองในความสูงของเจ้าจิงโจ้ที่ตกมาเนี่ย ถ้าเทียบกับเราแล้วเนี่ย เราตายนะผม แต่เจ้าจิงโจ้เนี่ยไม่ตายนะ มี fall damage แต่ว่าไม่เยอะมากนะ อันดับที่สอง Iguanodon สำหรับเจ้า Iguanodon ก็สามารถพบได้ในทุกแผนที่นะครับ วิธีจับก็ใช้โบล่าคล้องขาไว้นะ แล้วก็ยิงให้สลบ แล้วก็นำไม่ว่าจะเป็น kibble หรือว่าเป็นเบอร์รี่ม่วงก็ได้นะครับผม อ่านก็สามารถ craft ได้ที่เลเวล สามสิบ นะครับสำหรับความสามารถของเจ้า Iguanodon ก็จะมีคลิกซ้ายก็จะเป็น melee attack นะ หรือว่าโจมตีระยะประชิดนั่นเอง ก็จะใช้มือเหมือนผลักออกไปนะ แต่มี damage คลิกขวาจะเปลี่ยนท่าในการยืนนะ หรือว่าเปลี่ยนโหมดในการยืนนั่นเอง ก็จะมีแบบยืนสองขาแล้วก็ยืนแบบสี่ขา ถ้ายืนแบบสี่ขาเนี่ยก็จะวิ่งเร็วนะครับผม แต่ถ้ายืนสองขาก็จะเป็นโหมดในการโจมตีนะ ในระหว่างยืนสองขาก็สามารถกระโดดได้นั่นเอง เพราะว่าเวลาที่มันยืนสี่ขาเนี่ยมันไม่สามารถกระโดดได้นะ ตัว C ก็จะเป็นการคำรามเฉยๆนะ ไม่มีอะไร ความสามารถหลักๆของเจ้า Iguanodon เนี่ยก็คือเปลี่ยนเบอร์รี่ธรรมดาหรือว่าเปลี่ยนผลหมากรากไม้ ผลหมากรากไม้เนี่ยให้กลายเป็นเมล็ดนะ เพื่อที่จะ ใช้ในการ ปลูกหรือว่าทำฟาร์มนั่นเองนะครับผม ซึ่งไอ้เจ้า Iguanodon เนี่ยก็เน้นในการทำฟาร์มเป็นหลักนะครับผม ก็ผลผลิตต่อหนึ่งเมล็ดเนี่ยก็เยอะใช้ได้เลยนะ ว่าหนึ่งกระถางเนี่ยถ้าปุ๋ยไม่หมดเนี่ยก็คือต้นไม้จะไม่ตายนะผมก็มันก็จะผลิตผลผลิตให้เราเรื่อยๆนะ ก็จะประมาณนี้แหละ เป็นสายฟาร์มนะผม เป็นสายชาวไร่นะเจ้า Iguanodon แต่ความสามารถหลักๆของมันก็นั่นแหละเปลี่ยนเบอร์รี่เป็นเมล็ดนะครับผม กระบวนการทำงานของมันก็น่าจะกินแล้วก็ขายเมล็ดนะครับผม น่าจะประมาณนั้นแหละ ตรรกะเหมือนกันนะเนี่ยครับสำหรับผมว่ามันสำคัญมากไหม ผมว่าก็ ก็ไม่เท่าไหร่นะ ห้าสิบห้าสิบ มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะ ก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ถูกมองข้ามนั่นเอง อันดับที่หนึ่ง Moschops สำหรับเจ้า Moschops ก็สามารถเจอได้ในทุกแผนที่นะครับสำหรับวิธีจับก็จับแบบ passive นะครับโดยของที่มันกินเนี่ยแต่ละรอบก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับผมก็คือรอบแรกที่ผมให้มันกินก็เป็นเบอร์รี่ม่วงนะพอมันหิวอีกรอบเนี่ยมันก็เปลี่ยนเป็นไปหิว raw prime fish meat นะก็จะสลับไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของทั้งหมดที่เจ้า Moschops กินนะหรือว่าสับสลับสับเปลี่ยนกันไปสำหรับเจ้า Moschops ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถช่วยให้เราฟาร์มของได้เยอะขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็น sap raw prime meat raw prime fish meat rare flower rare mushroom rich blood และ organic polymer ก็สามารถเพิ่มปริมาณในการฟาร์มของทั้งหมด เจ็ด อย่างนี้นะก็แนะนำให้จับมาทั้งหมด เจ็ด ตัวแล้วผมแล้วก็อัพเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวไปนะถ้าเราอัพสิ่งใดสิ่งหนึ่งเยอะๆเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราฟาร์มได้เยอะมากๆเลยนะไม่ต้องอัพรวมๆนะถ้าอัพรวมเนี่ยมันก็จะแยกอะไรเยอะแยะไปหมดนะก็แนะนำให้อัพเป็นตัวเป็นตัวไปเลยจะได้เปอร์เซ็นต์เยอะสลับแต้มอัพ skill พวกนี้หาไงหรอก็ปกติแล้วผมถ้าเราอัพ stat สิ่งใดสิ่งหนึ่งของเจ้า Moschops เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเลือดเป็น stamina หรือว่าเป็นน้ำหนักหรือว่าเป็น melee damage หรือว่าเป็น speed นะมันก็จะได้แต้มมาแต้มหนึ่งต่อการอัพ stat เจ้า Moschops นะเราก็สามารถเอาแต้มมาอัพเจ้าพวกนี้ได้นะทีนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูความแตกต่างระหว่างอัพกับไม่อัพนะผมซึ่ง บี หนึ่ง เนี่ยจะอัพเน้นไปทางฟาร์ม raw prime meat นะที่ผมอัพก็คือเป็น สี่ร้อยเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็คือได้ของเยอะขึ้น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ลดน้ำหนักของที่เราฟาร์มเนี่ยถึง สามร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็คือน้ำหนัก raw prime meat เนี่ยจะลดลงนะครับผมก็คือมันจะฟาร์มได้เยอะขึ้นนั่นเองนะแล้วก็รับน้ำหนักได้ดีขึ้นก็คือเจ้า บี หนึ่ง เนี่ยผมจะอัพไปประมาณนี้นะส่วนเจ้า บี สอง ก็เลเวลเท่ากันแต่ผมไม่ได้อัพอะไรเลยนะทุกอย่าง stat ปกติเลยทีนี้จะมาดูนะครับว่ามันต่างกันยังไงนะเริ่มที่ตัว บี สอง นะผมสำหรับวิธีการฟาร์มก็ให้กดตัว C นะครับผมพอกดตัว C ปุ๊บมันก็จะทำการแทะสำหรับเจ้า บี สอง ก็ได้ raw prime meat มาประมาณ สิบห้า นะครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับเจ้า บี สอง ทีนี้เราไปดูเจ้า บี หนึ่ง กันบ้างว่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้มันเยอะขนาดไหนแทะไปทีแรกแล้วผมขึ้นมา สี่สิบเอ็ด เลยนะพอซากศพหายไปปุ๊บเด้งเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับผมก็คือมันจะทวีคูณเพิ่มขึ้นมาเองเลยนะจาก สี่สิบเอ็ด ก็ขึ้นเป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับผมคือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณผู้ชมอาจจะมองข้ามนะผมหรือว่าอาจจะใช้อยู่เป็นประจำก็ดีนะแต่อาจจะมีบางคนที่อาจจะมองข้ามไงพูดอะไรเนี่ยซึ่งสำหรับผมก็มองข้ามมาแหละครับผมก็นึกว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรมากมายนะผมก็เป็นอีกคนนึงเนี่ยที่มองข้ามเจ้าตัวนี้นะซึ่งมารู้ความสามารถของมันทีหลังเนี่ยโอ้โหนี่เราไปเสียเวลาบินรอบ map เพื่อหาเนื้อน่องเยอะๆทำไมกันทำไมเราไม่จับเจ้าตัวนี้มาฟาร์มวะเป็นอะไรที่พลาดมากๆเลยนะรู้ช้าไปมากๆก็อย่างที่บอกครับก็มีทั้งหมดเจ็ดอย่างนะที่มันสามารถเพิ่มจำนวนการฟาร์มให้เราได้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกเลยนะครับว่าจะอัพอันไหนหรือจะจับมาทั้งหมดเจ็ดตัวก็ได้จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงกันบ้างครับผม ได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือเปล่านะสำหรับผู้เล่นใหม่ผมแน่นอนแหละ น่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมกันแน่นอนอยู่แล้วสำหรับผู้เล่นเก่าที่อาจจะมีข้อมูลที่ผมขาดหายไปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับบอกเลยว่าพวกนี้เนี่ย <laughs> ผมมองข้ามหมดเลยนะไม่นึกมาก่อนว่ามันมีความสามารถพวกนี้อยู่นะเจ้าแอร์ปรับอากาศเคลื่อนที่อีกหรือว่ามีไว้เป็นอาหารเจ้าจระเข้ในบึงอย่างเดียวนะสำหรับเจ้า Dimetrodon เนี่ยเห็นมันอยู่ในบึงนึกว่ามีความสามารถแค่นั้นนะล้อเล่นนะล้อเล่นล้อเล่นโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยสำหรับใครที่กด sub แล้วก็สามารถแชร์ไปให้เพื่อนๆได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจากลากันไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและกราบสวัสดีครับ บ๊ายบาย
にこしてにちりばんばなたかにちりばんばんるんるんるん花びらも舞う。